สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน map พืช vs Zombie เราก็จะเริ่มเล่นกันเลยนะครับ ตอนแรกเราต้องสร้างห้องก่อน มีการให้เลือก เราเลือก Medium นะครับ เพราะว่าถ้าเลือก Easy มันจะง่ายเกิน เราต้องเลือก Medium โอเค กดไปแล้ว แล้วยังไงต่อ แล้วก็0ตอนนี้เรามีเงินอยู่200นะครับ ซอมบี้มันจะมาจากทางไหน มันจะมาจากทางนี้ เราตั้งไว้ด้านหน้าเลยนะครับ นี่ตั้งตรงมุมด้วย เป็นไงล่ะ เอาตั้งไม่ได้นะครับ กด E อะไรวะเนี่ย หมุน cancel อันนี้ก็ตั้งอีกมุมนึงนะครับ กด E ไป เราดูเลือดได้ไหมอ๋อ ดูได้เนี่ย เราก็จะได้เมล็ดทานตะวันซันมานะครับ ดวงอาทิตย์ มีเชอร์รี่ด้วย29 Robux โห โอเค มันเดินมาทางนี้นะครับ เราต้องรอจังหวะ ผ่านไปละ ตั้งมาตั้งต่อ เอาโอเค wave ที่2นะครับ อันนี้คืออะไร แม่งบางมองไม่เห็น น่าจะ skip wave โอเค แล้วก็ตั้งอีกตัวหนึ่งตรงนี้เลยนะครับ โบะเอ้ย มันจะไปยืนขวางทำไมล่ะ
What the dog doing?
โอเคนะครับ มีคนยืนขวาง เราตั้งไม่ได้ ตั้งได้แล้ว อันนี้คือซอมบี้หัวกรวยนะครับ
<laughs> No,
หัวกรวย โอเค ได้มาอีก100แล้วก็ตั้งอีกตัว ประมาณนี้ ตั้งไม่ได้ โอเค ตั้งได้แล้ว เราก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ
Hey yo, what the fuck?
อัปเกรด อุ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย
Oh my god, bro.
Small Boss สุดยอดเลยนะครับ Small Boss เลือดเยอะซะด้วย จะฆ่าตายไหมเนี่ย เลือดโคตรเยอะเลย ไม่ใช่ตัวนี้ ตัวนี้ โอเค มา เรามาลุ้นกันนะครับว่า Small Boss จะตายหรือเปล่า โดยการลงเดิมพัน1 ล้านบาทไม่ใช่นะครับ เราเล่น เฮ้ย ตายแล้ว โอ้โห สุดยอด เราก็เอาเงินมาอัปเกรดต่อนะครับทุกคน ทำไมมันเล่นง่ายจังเลยเนี่ยเกมนี้ สุดยอดเลย โอ้ นี่คือสุสานนะครับ สุสานทองคำ มันมีกี่ wave อะน่าจะ15 wave นะครับ อันนี้ small boss ตัวที่2ตายเป็นที่เรียบร้อย เป็นตัวอะไรไม่รู้ หน้าตาดูกระจอกมาก แต่ความโหดน่าจะไม่กระจอก ได้เวลาอัปเกรด อัปเกรดไม่ได้ ทำไมอะ อัปเกรดพอได้ ทำไมไม่รู้ ด่านสุดท้ายแล้วมันอัปเกรดไม่ได้หรือไงเนี่ย แมปนี้ ถ้าเป็นงั้นจริงนี่แย่เลยนะครับ โอเค โอ้ ตายพอดี สุดยอด รางวัลของรอบนี้ใช้เวลา 8 นาที แล้วก็ได้เจมมา 200 นะครับ โอเค back to lobby ก็ถือว่าสนุกเอาเรื่องหรือเปล่าวะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับทุกคน <laughs>